สวัสดีครับคุณผู้ฟัง กลับมาเจอกันอีกครั้งในตอนใหม่ของเรา วันนี้เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมานานมากครับว่า forex เนี่ยมันเป็นการลงทุน หรือจริง ๆ แล้วมันคือการพนันแฝง
สวัสดีครับ ผมว่าเป็นคำถามยอดฮิตเลยนะ โดยเฉพาะในบ้านเราที่คำว่าเล่น forex ฟังดูเหมือนเล่นหวย หรือเล่นไพ่ไปซะอย่างนั้น แต่วันนี้เราจะมาแยกให้ชัดเลยครับ ว่า forex คืออะไร และทำไมมันไม่ใช่การพนัน ช่วงที่ หนึ่ง เข้าใจก่อนว่า forex คืออะไร
ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าใจก่อนว่า forex หรือ foreign exchange ก็คือ ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทุกวันมีเงินหมุนเวียนเกิน เจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
ถูกต้องครับ และผู้ที่เข้ามาในตลาดนี้มีหลากหลายมาก ตั้งแต่รัฐบาล ธนาคารกลาง บริษัทนำเข้าส่งออก ไปจนถึงนักลงทุนรายบุคคล คนที่ซื้อขายเพื่อเก็งกำไรในส่วนต่างของอัตราแลกเปลี่ยนเงินตรา ช่วงที่ สอง แล้วมันต่างจากการพนันยังไง
ประเด็นนี้แหละที่หลายคนสับสน เพราะมีคำว่ากำไรขาดทุนเหมือนกัน บางคนบอกว่าก็แค่เดาว่าราคาจะขึ้นหรือลง ไม่ต่างจากโยนหัวก้อยเลย แต่จริง ๆ แล้วมันต่างมากครับ
ต่างครับ เพราะในการพนัน เช่นบาคาร่าหรือสล็อต คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย อาศัยดวงล้วนๆ แต่ใน forex คุณสามารถใช้ข้อมูล ข่าวสาร เครื่องมือทางเทคนิค และจิตวิทยาการเงินเข้ามาช่วยวิเคราะห์ได้
ใช่ครับ เช่น นักลงทุนที่ศึกษากราฟแนวโน้ม วิเคราะห์ข่าวเศรษฐกิจ เช่น ดอกเบี้ย เงินเฟ้อ หรือ จี ดี พี ของประเทศ นี่ไม่ใช่การเดา แต่เป็นการตัดสินใจเชิงข้อมูลครับ
ซึ่งนี่คือสิ่งที่นักพนันไม่เคยทำ นักพนันจะหวังรวยเร็ว ไม่วางแผน ไม่มีการทดสอบระบบล่วงหน้า หรือที่เรียกว่า back test แต่เทรดเดอร์มืออาชีพจะมีแผนการชัดเจน
แล้วทำไมหลายคนยังเจ๊ง
อันนี้คือจุดที่ทำให้หลายคนเข้าใจว่าเทรดแล้วหมดตัวคือการพนันไปเลย แต่จริง ๆ แล้วมันคือเทรดแบบไม่มีระบบต่างหากที่พาไปเจ๊ง
เหมือนกับคนขับรถครับ รถยนต์ไม่ใช่อาวุธ แต่มือใหม่ที่ไม่รู้วิธีขับก็อาจชนได้ forex ก็เหมือนกัน ถ้าคุณเข้ามาเพราะโลภ หวังรวยเร็ว ไม่เรียนรู้ ก็มีโอกาสพังเหมือนกันครับ
เพราะฉะนั้น forex ไม่ใช่สิ่งผิด ถ้าเราเข้าใจมัน ใช้หลักวินัยการลงทุน และไม่หลงอารมณ์
กฎหมายกับมุมมองในประเทศไทย
ในประเทศไทยเอง ตลาด forex ยังไม่ได้ถูกควบคุมโดยตรงแบบตลาดหุ้นนะครับ แต่การเทรดกับโบรกเกอร์ต่างประเทศที่ได้รับใบอนุญาต จากหน่วยงานสากลเช่น เอฟ ซี เอ หรือ เอ เอส ไอ ซี ยังถือเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยระดับหนึ่งนะครับ
แต่ต้องระวังด้วยนะครับ เพราะมีคนจำนวนมากถูกหลอกจากแชร์ลูกโซ่ ที่อ้างว่าเทรด forex ทั้งที่จริง ๆ แล้วไม่มีการเทรดเลย ใช้เงินคนใหม่จ่ายคนเก่าแบบ Ponzi scheme อันนั้นคือการโกงไม่ใช่ forex จริง ๆ นะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญกว่าคือ ความรู้และความเข้าใจ ถ้ารู้จักตรวจสอบโบรกเกอร์ และไม่โลภเกินไป forex ก็สามารถเป็นช่องทางหารายได้อย่างมีสติได้
บทสรุป เทรดคือการวางแผน ไม่ใช่เสี่ยงโชค สรุปแล้ว การเทรด forex ไม่ใช่การพนัน ถ้าคุณเทรดด้วยระบบ มีการบริหารเงิน และวิเคราะห์ข้อมูล ไม่ใช่อาศัยดวงหรือเล่นมั่วๆครับ
ใช่ครับ เหมือนการทำธุรกิจทุกอย่าง มีต้นทุน มีความเสี่ยง มีความรู้เป็นฐาน ถ้าคุณศึกษาจริงจัง มันจะกลายเป็นทักษะชีวิตที่ใช้ทำกำไรได้ในระยะยาว
อย่าลืมนะครับว่า คนที่อยู่รอดใน forex ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่คือคนที่มีวินัยที่สุดครับ และสุดท้ายจะลงทุนหรือเล่นพนัน ไม่ได้อยู่ที่ตลาด แต่อยู่ที่ทัศนคติของคุณครับ